สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลหลังการติดตั้งตัว IoT บอร์ดเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตาม คลิปนะครับนี้นะครับตัว รูปนะครับ ตัวนี้เราได้มีการติดตั้งตัวบอร์ด IoT เข้าไป ในเครื่องจักรเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็คือระบบ ตัว IoT ที่เชื่อมต่อ PLC นะครับ ตัวนี้เราเชื่อมต่อผ่านโมดูล สี่แปดห้า นะครับ ของตัว เอ เอ็กซ์ สาม ยู นะครับ นะครับ เครื่องจักรก็ เป็นเครื่อง Pick and Place นะครับ ตัวนี้ เราได้มีการติดตั้งตัวบอร์ด IoT เข้าไป นะครับ ตอนนี้ก็คือเครื่องเนี่ยออยู่ในลายการผลิตนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะดูข้อมูลนะครับ ถ้าเราดูตามคลิปตัวนี้ นะครับ เป็นเครื่องที่กำลังทำงานอยู่นะครับ แล้วเราต้องการดูค่านะครับแบบ Real-time นะครับ ติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ หน้างานจริงนะครับ งานจริงนะครับ เราดู Data แบบ Real-time นะครับ นะครับ อันนี้ผมหยุดวิดีโอไว้เท่านี้นะครับ ทีนี้ ตอนนี้นะครับก็คือเราอยู่ออฟฟิศนะ แล้วเราต้องการที่จะดูข้อมูลนะครับแบบ Real-time นะครับของตัวเครื่องนี้เลยนะครับ เราก็เข้าหน้าแพลตฟอร์มของเราปกติได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น user password นะครับ ซึ่งเรา ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปใช้งาน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ เครื่องนี้นะครับเราจับ OE ของ Machine นะครับ ถ้าเราดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ข้อมูลนะครับ Target นะครับกับ Actual ตอนนี้เลยนะครับ อตอนนี้ก็คือถ้าเราดูคร่าวๆนะ เรา plan ไว้ หกพันสองร้อย นะครับ Actual จริงๆ ก็คือ run ได้จริงๆ ตอนนี้ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ชิ้นนะครับ งานโอเค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ชิ้นนะครับ เอ็น จี ก็ สิบสอง ตัวนะครับ Cycle Time นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อตัวอยู่ที่ สามจุดเจ็ด วินาทีนะครับ ต่อ หนึ่ง กล่องนะครับ หนึ่ง กล่องเล็ก ส่วนข้อมูลข้างบนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Operation Time นะครับ ก็คือ เครื่องจักรของเราเนี่ยเรา plan ไว้กี่นาทีนะครับ run ตอนนี้กี่นาทีนะครับ แล้วก็ใช้เวลา setup ไปเท่าไหร่นะครับ Stop Loss เท่าไหร่ Breakdown ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ run นะครับ run ที่ได้งานนะครับ run จริงเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Production Efficiency นะครับ ประสิทธิภาพการผลิตนะครับ เรา plan ไว้เท่าไหร่ เรา plan ไว้ หกพันสองร้อย นะครับ Actual นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เอ็น จี สิบสอง ตัวนะครับ ต่างกันอยู่ สี่พันสองร้อยสิบสาม ตัวนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สามสิบเอ็ดจุดห้าแปด นะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้าแปดห้าเก้า เนี่ยครับ ก็คือตรงกันกับตัวนี้นะครับ อันนี้ขยายมันใหญ่ขึ้นนะครับ ข้อมูลที่เราสนใจ นะครับ ส่วนของ ยู พี เอช ต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกร้อย ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเราดูนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับตัวของประสิทธิภาพของเครื่องจักร OEE นะครับ ตัว available นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว performance efficiency อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตัว quality rate นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดแปด นะครับ OEE อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับตอนนี้ ก็ต้องดูว่าวันนี้สรุปแล้วเนี่ย OEE จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับของ machine เครื่องนี้นะครับ แล้วก็เครื่องก็เริ่มสตาร์ทนะครับที่ แปดโมงสามสิบ นะครับ แล้วก็หยุดที่ สิบหก สี่สิบห้า นะครับที่แผนไว้นะครับ status ณตอนนี้เลยนะครับ ก็คือเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่นะครับ ถ้าขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ถ้าหยุดก็จะเป็นสีแดงนะครับ setup ก็จะเป็นสีเทาอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ ตัวคร่าวๆนะครับ ข้อมูลคร่าวๆที่เป็น Real-time ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลย้อนหลังกันบ้างนะครับ ที่เป็น report นะครับ เพราะว่าตัวแพลตฟอร์มตัวนี้สามารถที่จะดูข้อมูลย้อนหลังได้นะครับ ที่เป็นพวกของ OEE UPH นะครับ อ่าแล้วก็มี Data Log ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ Data Log กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ Data Log นะครับ Data Log ของเราเนี่ยถ้าเราดู last time เลยก็คือวันนี้นะครับ ข้อมูลเนี่ยที่มันเก็บไว้นะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ มีวันที่นะครับ แล้วก็เวลานะครับ ถ้าเราดูเวลาล่าสุดนะครับ ก็คือที่มันเก็บข้อมูลนะ คือ สิบโมงสามสิบหกนะครับ ของวันนี้เลยนะครับ คือวันที่แปด ถ้าเราไล่ดูนะครับ อันนี้คือข้อมูลนะครับ หนึ่งร้อย ชุดข้อมูลนะครับ ที่มันส่งเก็บให้เรานะครับ อ่าโอเคนะครับ เราสามารถเก็บเซฟเป็น Excel ไฟล์ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เซฟนะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมาดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นข้อมูล Excel ไฟล์แบบนี้เลยนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลยนะครับ ในของแต่ละวันก็ทำได้นะครับ สมมุติผมไปอีกวันหนึ่งนะครับ สมมุติเมื่อวานแล้วกันนะครับ เมื่อวานข้อมูลน้อยนะครับ เดี๋ยวไปอีกวันหนึ่งนะครับ อีกวันหนึ่งที่เจ็ดเห็นไหมครับข้อมูลนะครับ ก็จะเยอะนะครับข้อมูลตัวนี้ ผมก็ Excel ไฟล์นะครับ save นะครับ เลือก save อ่ะเปิดขึ้นมาดูนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับของวันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดเดือนสองนะครับ นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลแยกแต่ละวันแบบนี้เลยนะครับ อ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่าการวิเคราะห์ข้อมูลกันบ้างนะครับ การดู report นะครับ ก็เราก็จะมี ยู พี เอส กับ OEE นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ OEE ก่อนนะครับ อ่า OEE แล้วก็เราก็มาเลือกนะครับ Auto Packing นะครับ แล้วก็เลือกวันที่นะครับ สมมุติว่า เราดูวันนี้นะครับ เวลาที่เขาเริ่มก็คือแปดโมงเช้านะครับ จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ อ่า สิบหกห้าสิบเก้า นะครับ สิบหกห้าสิบเก้า อ่า เราดูข้อมูลกันนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ณ ตอนนี้เลยนะครับ ถ้าเราดูข้อมูลนะครับ ก็คือ plan ไว้ หกพันสองร้อย นะครับ Actual จริงๆ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เอ็น จี ไป สิบเอ็ด ตัวนะครับ แผนการทำงานไว้ สี่ร้อยแปดสิบ นาที Actual จริงๆ ก็คือตอนนี้ run ไป หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ ถ้าเราดูตัวกราฟตัวนี้นะครับ กราฟวงกลมตัวนี้ เราบอกว่า running เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน setup time เนี่ยก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ down เครื่อง down ไปประมาณ สิบสี่จุด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูแท็บตรงนี้เป็นแท็บ status นะครับ สีดำหมายถึงไม่มีข้อมูล สีเทาหมายถึงว่า เป็นการ setup นะครับ แล้วก็สีเขียวหมายถึงเครื่อง run นะครับ สีแดงหมายถึงเครื่องหยุดนะครับ หยุดเวลาไหนเราก็จะบอกชัดเจนแบบนี้เลย นะครับ run หยุดตอนไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กราฟแท่งรายชั่วโมงนะครับ เมื่อเทียบกับข้อมูลนะครับ เวลาในการ run เราไปดูวันถัดไปกันบ้างก็คือวันที่เจ็ดนะครับ นะครับคลิกถูกปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือข้อมูลของ เมื่อวานเลยนะครับ ของวันที่เจ็ด ถ้าเราดูเห็นไหมครับ plan ไว้ หกพันสองร้อย นะครับ อ่า actual จริงๆ ได้ สี่พันเก้าร้อย แสดงว่ายอดของเมื่อวานได้ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ชิ้นนะครับ เอ็น จี ไป ห้าสิบแปด ชิ้นนะครับ plan ไว้ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ run ไป สี่ร้อยเก้าสิบ ก็คือ run เกินที่เรา plan ไว้นะครับ ตัว running อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ setup อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ breakdown อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่า ช่วงหยุดนะครับ ช่วงหยุด setup เนี่ยก็คือ setup อาจจะ setup จาก การหยุด breakdown นะครับของ ของ โอเปอเรเตอร์เองนะครับ หรือช่วงนั้นเราไม่ได้แผนงานไว้นะครับ ส่วนสีแดงนะครับก็ก็ถือว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราต้องไปดูว่ามัน breakdown เพราะอะไรนะครับ แต่ถ้าเราดูกราฟ status ตัวเนี้ย หมายความว่าเครื่องจักรเครื่องนี้ก็ถือว่า run run โอเคเลยนะครับ ก็คือ down น้อยนะครับ อ่าเราไปดูวันถัดไปกันบ้างนะครับ วันที่หกนะครับ อ่าวันที่หกเนี่ย ยอด หกพันสองร้อย นะครับ run ไป run ได้ ห้าพันสองร้อย ชิ้นนะครับ run สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ plan ไว้ run ไป สี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ เกิน target นะครับ แล้วก็ตัว running ก็ ห้าสิบจุดแปด นะครับ setup ไป สี่สิบสอง แล้วก็ down หกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เมื่อวาน down สิบสอง นะครับ วันนี้ down หกจุดหก นะครับ ถ้าเราดูก็คือ อ่าเปอร์เซ็นต์ down น้อยน้อยมากๆนะครับ น้อยนะ ถ้าดูกราฟนะครับ status ก็ down แค่เป็นบางช่วงนะ เล็กน้อยมากนะครับ ไปดูอีกสักนิดนึงนะครับ วันที่ห้า วันที่ห้าไม่มีข้อมูลเลยนะครับ แสดงว่าวันที่ห้าน่าจะเป็นวันหยุดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ วันที่ห้า วันที่ห้าเป็นวันอาทิตย์นะครับ ไม่มีการ run นะครับ อ่าโอเค เราย้อนไปดูวันที่สี่นะครับถ้างั้น อ่าวันที่สี่นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ ก็มีการ run นะครับ run ไปได้ สี่พันสองร้อย ตัวนะครับ ถ้าดูการ เอ็น จี นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ เอ็น จี เอ้ยไม่ใช่ เอ็น จี นะ breakdown นะครับโทษที breakdown ก็ เยอะพอสมควรนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็น OEE Report นะครับ เราสามารถที่จะวิเคราะห์เครื่องจักรแล้วก็ดูข้อมูลย้อนหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวแพลตฟอร์มก็จะเก็บให้เรานะครับในทุกๆวันนะครับ เราสามารถมาดูย้อนหลังแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ยู พี เอช นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันบ้าง ตัว ยู พี เอช นะครับ ถ้าเราดูนะครับ เราวิเคราะห์ ยู พี เอช กันบ้าง สมมุติผม ดูของวันที่เจ็ดนะครับ เวลา แปดโมงนะครับ แปดโมง จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา อ่า สิบหกนาฬิกานะครับ ห้าสิบเก้า อ่า ถ้าเราดูนะครับก็คือ สีเขียวนะครับ สีเขียวคือแท่งที่มัน อ่า ทะลุเป้านะครับ ตอนนี้ target ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย ต่อชั่วโมง ถ้าเรานับเป็นชั่วโมงนะครับ ก็คือ อ่า ช่วงนี้ไม่มีการ run เลยนะครับ ช่วงนี้ run นะครับ run ได้ สามร้อยสามสิบหก นะครับ ช่วง สิบเอ็ดโมงนะครับ run ทะลุเป้าเลยนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ช่วงก่อนเที่ยงนะครับ หรือเที่ยงนะครับ ได้ เจ็ดร้อย ตัวนะครับ เอ็น จี ไป สามสิบสาม นะครับ ถ้าเราดูกราฟเห็นไหมครับ ก็คือ ยู พี เอช กระโดดเลยนะ ช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงนะครับ ถ้าดูกราฟตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อ่าถ้าเราวิเคราะห์วันถัด ไปวันที่หกนะครับ ลองดูวันที่หกบ้างนะครับ อ่ะถ้าดูวันที่หกเห็นไหมครับ ก็คือ อ่าตัว ยู พี เอช เนี่ย ชั่วโมงนะครับเก้านาฬิกาตรงนี้กับ สิบสาม เนี่ยก็คือ เครื่อง run ดีนะครับ ก็คือได้ตาม target นะครับ เกิน target ไปนะครับ ส่วนชั่วโมงอื่นๆเนี่ยก็คือได้น้อยนะครับ ได้น้อย เราก็ต้องไปวิเคราะห์นะครับ ก็ต้องไปถามโอเปอเรเตอร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม ถึง run ได้น้อยนะครับ ชั่วโมง ที่เราระบุไว้นะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อย่างเงี้ยครับ สิบหกนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาเนี่ยทำไมถึง run ได้น้อยนะ ถ้าเทียบดูนะครับ มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นแล้วเราก็พยายามหาแนวทางแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็วันที่ห้า วันที่ห้าวันหยุดนะครับ วันที่สี่อ่ะ วันที่สี่ลองดูวันที่สี่บ้าง อ่า วันที่สี่ก็ run นะครับ target เนี่ยก็คือมัน run แบบได้น้อยนะครับ ตัว ยู พี เอส ต่อชั่วโมงนะ เราก็ต้องไปดูนะครับว่า เครื่องมันเกิดปัญหาอะไรนะครับทำไมถึง run ได้น้อยนะครับ วันที่สามอ่ะวันที่สามนี่ถือว่า run ค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเคเลยนะครับ ถ้าเราดูเห็นไหมครับ เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ อ่า สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกาก็ก็ถือว่า run ดีนะครับ วันที่สาม นะครับ ก็ นะครับในตัวแพลตฟอร์มก็ยังมี ข้อมูลอีกมากมายนะครับรวมรวมถึงตัวความสามารถนะครับ อีกมากมายนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของตัวความสามารถของแพลตฟอร์มของเรานะครับ เพราะนั้น สำหรับ ใครที่สนใจนะครับ หรือเห็นตัวข้อมูลตัวนี้แล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ